สนับสนุนโดยลอตเตอรี่พลัส รางวัลที่ 1อยู่ที่ลอตเตอรี่พลัส
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดูเอาเองครับ
ดูเอาเองค่ะทางช่องPongFamily นะคะ
และวันนี้นะครับเป็นครั้งแรกเลยแล้วต้องบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อตัวขวัญเองเนี่ยนะครับอยู่กรุงเทพมาหลายปีมากๆนะครับและไม่รู้ว่า
ค่ะ
คนที่ศรัทธาพญานาค
อื
คนที่
ม
เคารพพญานาค
ทำไม
ต้องมาไหว้ที่นี่
จริงหรือจริงหรือ
แล้วผมไม่รู้ว่าที่นี่มีถ้าเจ๊ติ๊กไม่บอกนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ติ๊กครับ
สนามบินสุวรรณภูมินี่เองไม่ไกลไม่ไกล
ครับ
นะคะก็พาขวัญมาดูเครื่องบินนะมาแล้วพอดีเราหอนกันเถอะ
เดี๋ยวผมหอนก่อนแล้วกันคนเนี่ยไม่ใช่แรคคูนจะบ้าหรือไง
ค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะตัวเจ้เองเนี่ยอยู่แถวๆนี้นะคะใกล้ๆสนามบินเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มา10 กว่าปีแล้ว ไม่เคยมาไหว้เลย แต่ว่ามีคนพูดเยอะมากแล้วว่า มาไหว้ที่ พญานาคสุวรรณภูมิสิ ไอเราก็มีเหรอแต่บอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะรู้ไหมว่าที่นี่เนี่ย แต่ก่อนที่จะมาเป็นสนามบินสุวรรณภูมิรู้ไหมตรงเนี้ยชื่ออะไร
ครับ ชื่ออะไรพี่
หนองงูเห่า
อ๋อหนองงูเห่าชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นที่ที่มีงูเยอะแยะมากมายทีเดียว
อ๋อ มันก็จะเหมือนกับที่ตรงศาลงูพระรามสองไง
อ๋อครับ
ใช่ไหมในการก่อสร้างเนี่ยค่ะก็จะมี
ครับ ครับ
ทั้งอุปสรรคมากมาย
อือฮึ
มีกองทัพงูเห่ากองทัพงูนู้นงูนี้ต้องสูญเสียชีวิต
อืม อืม ครับ
มากมายก็เลย มีอาถรรพ์นะเนาะ
อืม
ทำให้การก่อสร้างล่าช้าบ้างมีไอ้นู่นมีไอ้นี่ทำให้ติดขัดบ้าง
ครับ
เขาก็เลยสร้างเป็นศาลและตรงนี้เนี่ยอยู่ติดน้ำด้วย
อือฮึ
นะคะโอ้พูดแล้วก็ขนลุกเลยนะ
เอออ่ะโอ้
เขาก็เลยมีการสร้างต้องบอกว่าสี่ทิศเลยไม่ว่าจะเป็นท้าววิรูปักโข
ครับ อ๋อ ครับ
นะคะอนันตนาคราช
ครับ
ท้าวมุจลิน
ครับ
รวมถึงท้าวศรีสุโธด้วย
อ๋อคือสี่เลย
สี่ทิศ
สี่ตระกูลเลยนะฮะที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าณตรงบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีประชาชนหลั่งไหลขับรถเข้ามากราบไหว้เสียงอาจจะมีเสียงลงเสียงรถในขออภัยก่อนแล้วกันสำหรับการจอดจะแบบว่าทำไมเสียงรถเสียงอะไรวิ่งเยอะ
สี่ทิศเลย ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสนามบินด้วย
ใช
นะครับแล้วก็มีรถวิ่งเข้ามากราบไหว้ด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้เราอยู่ตรงบริเวณศาลของอนันตนาคราช
่ ค่ะ
นะครับแต่พี่ติ๊กบอกว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามีแขกรับเชิญด้วย
ใช่
เขาเป็นใครครับ
เขาเป็นดีเจเสียงหล่อ นะคะซึ่งรู้จักกับเจ้มาอุ้ย10 กว่าปีละ
ครับ
อุ้ยไม่อยากพูดอายุ
งั้น
อาย
เดี๋ยวงั้นเราไม่ต้องให้เขามาก็ได้มั้ง
อย่ามาเลยกลับไป
ให้เขามาเถอะน้องอุตส่าห์มา
ขอ เชิญดีเจโยรินค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กลางเลยสวัสดีครับโยฮะ
สวัสดีค่ะน้องโย
สวัสดีครับ
อันนี้ดีเจโยรินนะคะน้อง
ครับผม ครับ
ครับ
ชายเจ้เอง
ครับผม
ตอนนี้โยทำอะไรอยู่
เป็นดีเจอยู่ Big FM ครับ
อยู่บิ๊กเอ็มจัด
ใช่
ยังไงเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืน5
จัด
นาที
เนี่ยไม่ใช่
8 โมงถึง 10 โมงเสาร์อาทิตย์
ครับ
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่อง Big FM นะฮะเข้าไป
ขึ้น หมุนหมุน
มันเป็น 30 สถานีต้น
ทั่วประเทศ
ประเทศ
ครับ
นะครับฟังออนไลน์ก็ Big FM Thailand ได้เลยใช่ใช่ใช่
โอ้โห
นะฮะก็ติดตามน้องได้ทุกวันเสาร์วันและวันอาทิตย์
ด้วย
ครับผม
นะครับผม
น้องก็จะเปิดเพลง เขาจะถนัดเพลงเก่า แต่ว่าเป็นเพลงแบบยุค 90 อะไรอย่างนี้
แต่ว่าพอมาที่นี่จะเป็นเพลงแบบวัยรุ่นแบบใหม่ๆใช่
เฮ้ย หมอเจ้เลย
ใช่วัยรุ่นเลย
เขาจัดอันดับชาร์ตเพลงฮิต
20 อันดับด้วย
นะครับเขาจะอัปเดตเพลงฮิตของเขาอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโยลินเนี่ยเป็นคนที่ชอบสายมูและชอบพญานาคอยู่แล้วศรัทธาพญานาคอยู่แล้ว
คือตัวเขาเนี่ยนะบอกเลย เคยชวนไปหลายเคยชวนไปหลายทริปแล้วนะ
ทำไมฮะ ครับ
นางไม่ไป
อ๋อเล่นตัว
พอมาบอกว่าเฮ้ยโย
ครับ
เจ้เนี่ย จะไปไหว้ศาลพญานาคที่สนามบิน
ครับ ครับ
นางบอกเดี๋ยวนางเคลียร์งานเลย
ต้องว่างเลยต้องว่างเลย อันนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะพี่หวัน
ครับผม
ฮะ
อ่ะงั้น
ไม่เคยรู้มาก่อน
เดี๋ยวบรรยากาศวันนี้จะเป็นอย่างไร และทั้งหมดเนี่ยเราจะได้เข้าทั้งหมด4ศาลนะครับเจ๊
ไม่ได้ค่ะ ไม่ครบ
เอ้า
อ้าว
เพราะว่าวันที่มาสำรวจนะคะ ก็คือศาลท้าววิรูปักโขเนี่ย
อืม
ตอนนี้ทาง AOT นะคะหรือสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
ครับ
เขามีการก่อสร้าง
อือฮึ
บริเวณนั้น
ครับ
อาจจะกลัวว่าอันตรายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
หรืออาจจะไปคนเข้าออกเยอะแยะเนี่ยอาจจะไปทำให้ไม่สะดวก
ครับ
เขาก็เลยขอปิดศาลนั้นก่อนซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่
อืม ครับ
แต่ตอนนี้ค่ะก็คือสามศาลนะคะไม่ว่าจะเป็นศาลอนันตนาคราชที่นี่
ครับ
นะคะ หรือจะเป็นท้าวมุจลิน หรือจะเป็นท้าวศรีสุโธเนี่ยประชาชนทั่วไป
ครับ
มาได้เลย
ครับผม
นะคะ ส่วนแผนที่เนี่ยเดี๋ยวเจ้ก็จะแปะไว้ให้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
ครับผม
เนาะ
เอาละครับ วันนี้นะฮะติดตามให้ดีทั้งตลอดรายการของเรา การที่เราจะไปมูไปไหว้นะครับ แล้วก็อาจจะมีตัวเลขแถมให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันด้วย อันนี้ต้องดูเอาเองนะครับไปไหว้กันครับ เชิญครับ
ไปค่ะ ผู้ชมดูสิคะ มีคนนำรูปปั้นนำเกี่ยวกับงูเนี่ย เยอะกว่าทุกศาลเลยอะ ตรงเนี้ย
ใช่
แสดงว่าจะต้องมีความเข้มขลังอะไรบางอย่าง
แล้วพื้นที่มันเป็นจัตุรัส
เออ เรามาถูกทางแล้วใช่ไหม
หรือบอกเลยว่าที่นี่อาจจะขอ
ตรงนี้
ประสบความสำเร็จที่สุด
ตรงนี้ขอทรัพย์ได้
ไม่เพราะว่าองค์ท้าวศรีสุโธเนี่ยจริง ๆ แล้วเนาะก็จะประทานทรัพย์อยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
เออ
ใครที่มีสายยานมีความศรัทธาเนี่ยท่านก็จะมีทรัพย์จากบาดาลให้ได้ตรงนี้
เรามาถูกทางแล้วงวดนี้
เอาละนะครับ ก็ติดตามนะฮะ
แล้วเราจะให้น้องโยนะคะเป็นผู้จับเลขปิงปองค่ะ ดูกันเอาเองเลยค่ะว่าได้เลขอะไรลอตเตอรี่ plus นะคะรางวัลที่ 1 อยู่ที่ลอตเตอรี่ plus ซื้อลอตเตอรี่นึกถึงลอตเตอรี่ plus นะคะ และศาลสุดท้ายนะคะศาลท้าววิรูปักเขมหานาคราชเจ้านะคะ อันนี้เราไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้นะคะ อย่างที่บอกไว้นะคะ แต่ก็เอารูปภาพสวยๆนะคะ จากไทยรัฐออนไลน์เอามาฝากกันนะคะ
เป็นไงบ้าง
โอ้โห
อิ่มบุญมาก
แต่ละศาล
เนาะ
บอกเลย
ครับ
ขนลุกทุกศาล
ครับผม
โยเนี่ยสะกิด เจ้เจ้แรงจริง
ตัวนั้น
ตัวปู่อนันต์เจ้นี่ก็แค่เดินมาก็ขนลุกเกลียวแล้วเนาะ
นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของดูเอาเองในวันนี้
อยากจะเชิญชวนนะคะ ประชาชนไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะคะ ถ้าศรัทธาในองค์พญานาคราช ไม่ว่าจะองค์ไหนก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าอยากที่จะมาดูบรรยากาศนะคะ หรือว่าอยากที่จะมาแบบพูดง่ายๆว่าที่เดียวอ่ะแล้วก็จะมีทั้งสามศาลเนาะให้ได้กราบไหว้บูชากัน ง่ายๆสำหรับคุณเลย ก็มาได้นะคะที่สนามบินสุวรรณภูมิรอบๆเลยนะ ยังไงเดี๋ยวแผนที่แปะไว้แล้วตั้งแต่ในคลิปแล้วเนอะยังไงก็มาตามหาไม่ยากหรือว่าจะ search Google เขาก็ได้
ง่ายมาก
นะคะ
ครับผม
ก็จะขึ้นเลยทั้ง4ศาลแต่อย่างที่บอกว่าศาลท้าววิรูปักโขเนี่ยเข้าไม่ได้
ใช่ใช่ไม่รู้ว่าไม่แน่ไม่แน่นะครับถ้าเกิดว่าหลังจากที่คลิปนี้ออกไปแล้วเผอิญคุณเนี่ยชมอยู่แล้วมาไหว้เนี่ยอาจจะเปิดแล้วก็ได้โชคดีไปของคุณก็ได้
แต่ถ้าปิดเรายังส่งจิตไปได้
ถูกต้อง
ส่งจิตไหว้ได้
นะครับ
แล้วมานะแล้วถ้ามาเย็นๆนะแดดร่มลมตกพระอาทิตย์กำลังลตกนะ
ดีกำลังดี
แล้วเนี่ยโอ้โหเครื่องบินกำลังมาแจ่มแจ่มว้าว
อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับดีเจโยรินนะครับขอบคุณนะครับมีโอกาสมาใหม่นะ
ติดตามเนาะ
ครับ
งานของน้องด้วยทาง Big FM นะคะ8โมงถึง 10 โมงเช้าเสาร์อาทิตย์นะ
ตามช่องทางต่างๆเนาะช่องทางต่างๆเลยเนาะก็จะเป็นทาง YouTube Facebook นะครับ
ก็ไอเจออะไรฝากได้นะ
ฝากได้พี่ Big FM Thailand เจอหมดทุกแพลตฟอร์ม
ครับ
ได้
เดี๋ยวคราวหน้ามามูกันใหม่นะ
ได้เดี๋ยว
มากันนะ
ไปด้วยกันนะ
โอเค
โอเคนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับรายการดูเองคุณต้องดูเองนะครับติดตามได้ที่ไหนครับพี่ติ๊กครับ
ก็ทางPongFamilyนะคะ PONGFAMILY นะคะครอบครัว The Shock นั่นเองนะคะยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เนาะติดตามสั่นกระดิ่งกันเอาทุกอย่างเลยกดไลค์ได้กดไป
ครับ
เอาให้ครบ
ครับ
นะคะก็เดี๋ยวยังไงวันนี้เราไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวจะไปตามดูเครื่องบินนะคะ
แต่ไม่หอนนะบอกก่อนไม่ใช่แรคคูน
แล้วก็แถวนี้
ครับ
ร้านอาหารอร่อยๆเยอะนะอยากเชิญชวนแล้วถ้าใครมาแถวนี้ถ้าเจ๊ว่าเดี๋ยวเจ๊ไปกินด้วยนะเลี้ยงด้วยนะครับ
ผมโอเคไปก่อนนะครับเจอกันคราวหน้านะครับกับดูเอาเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยลอตเตอรี่พัดรางวัลที่1อยู่ที่ลอตเตอรี่พัด